อ่าข้างเนี่ยจะมีรัศมี อ่าแต่องค์เนี้ยไม่มี เนี่ยแต่องค์เนี้ยไม่มี ผมก็เลยเลือกเอามาเก็บไว้ เพราะอะไรเพราะเฮียบอกว่าให้เลือกกับเนื้อดินน่ะให้เลือกกับเสียนโล้นสะดุกกับสวยๆอ่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะเฮียเลือกองค์นี้มาเพราะแบ่งกันไปกับเพื่อน
อืม องค์กลางใช่พ่อเดิมไหมครับ
จะเป็นที่ไหนได้ล่ะครับ
อ่าพ่อเดิมครับพี่
นะฮะซึ่ง เป็นลักษณะเดียวกับ กลีบบัวพลาสติกไหม
ลักษณะเดียวกัน
อันนี้คือยุคต้นนะ นี่
อ่าพ่อเดิมวัดหนองโพ สมิงนี้ผมรู้ว่าที่ไหนหนึ่งปูบุญ ศิลปะนี้งะแงแกะพ่อเดิมหลักแสนนี่ครับอาจารย์
ถ้ายุคต้นแบบนี้ คุณเห็นไหมถ้าเจอขาวๆแบบยุคปลายก็ ยังแขวนไม่สบายใจเท่ายุคต้นที่หยิบมาโป๊ะ แล้วปั๊บแล้วเข้าใจง่ายอันนี้คือช่างแกะยุคต้นๆเห็นไหมครับลักษณะการแกะพระพุทธนั่งฐานบัว ซึ่งเป็นลักษณะของพระที่หลวงพ่อเดิมท่านก็มาทำในเนื้อตะกั่วในเนื้อพลาสติก
เป็นพ่อเดิมแน่นอน
อ๋ออันนี้ประกันให้นี่ชัดเจนครับต้องบอกว่าถ้าเป็นพ่อเดิมจริงๆเข้าใจง่ายยุคต้นๆแบบนี้เขาไม่ขายกันหรอกครับเขาตีทะลุโลก
ทองต้องมีสองหมื่น
ต้องแบบนี้เวลาแขวนไปนี่คือแขวนองค์เดียวนี้ได้เลยนะเพราะว่าแบบนี้เป็นสิ่งที่เขาให้คืองากำจัด
สองนาทีเปิดแรกมาเวลาเดินพิมพ์เริ่มไปแล้วครับ
ผมบอกคุณเลยนะว่าถ้าเป็นพ่อเดิมยุคต้นแบบนี้เขาตีกันหลักแสนเท่านั้นครับแบบนี้ คือ คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้อย่างเงี้ยเข้าใจง่ายแบบนี้ นี่ ฉ่ำธรรมชาติไม่แต่งไม่ทอด ประกันให้ตลอดชีวิต
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับ มาที่สองหมื่นบาทแล้ว มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ใช่ครับคือยุคต้นน่ะคือยุคที่นะทำจากของอาถรรพ์จริงๆ
มาที่สามหมื่นบาทแล้วนะครับ
ที่มีคุณในตัวจริงๆเท่าไหร่นะ
สามหมื่นบาท
โอ้โห
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับ
ผมบอกเลยว่าตัวจริงๆยุคต้นแบบเนี้ยนับองค์ได้ที่เข้าใจง่ายแบบเนี้ยแล้วเซียนเครื่องรางอ่ะถ้าเป็นยุคต้นตัวจริงแบบเนี้ยเขาไม่ขาย เขาแขวน แล้วถ้าจะมาคุยกันต้องตีแลกของกันโปะปะตีราคากันหลายหลายแสนนะครับ
อยู่บนห้าง
มีประกันให้ตลอดชีวิตครับ
ราคาทะลุโลกแน่นอน
แล้วไม่แล้วไม่มีแล้วของแบบนี้หมดไปแล้ว เครื่องรางเนี่ยเนี่ย ท่านทำนะทีละองค์
มาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่น
ไม่ได้มีเยอะแยะ
แปดพันบาทครับราคาสุดท้ายพี่อนามันบอกเป็นแสน เครื่องรางเขาเดิมแพงทุกอัน
โอ้โห หลักแสนเท่านั้นนะ
อยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ ราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นแปดพันบาทครับ
โอ้ยหัวใจจะวายอ่ะเฮ้ยพี่พี่
อยู่ที่
พลาดไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะตัวจริงๆทุกต้นไม่มีให้เห็นแล้ว
มาสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สามหมื่นแปดพันห้าร้อยที่พี่ปาริเวศครับ
ตัวจริงๆยุคต้นๆไม่มีให้เห็นแล้วครับ
อยู่ที่พี่ปาริเวศนะครับสามหมื่นแปดพัน
โห
ห้าร้อย
เครื่องรางเนี่ยทำไมคนเขาถึง นะ ให้คุณค่ากับตัวจริงๆแพงเพราะมีน้อยจริงๆ
สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยครับที่คุณอาทวีครับปิดแล้วนะครับ
หัวใจจะวาย
ปิดที่คุณอาทวีนะครับสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยบาทโดนป้าโดนป้าคมมากครับแม่นมากป้าเทียบตลอดยินดีด้วยครับมือยิงมาแล้วพี่ปาริเวศ เอาอีกเอาอีก ปูซุกอ่า
ได้ครับ เอาปู่สุกก่อนใช่ไหม เอาปู่สุกก่อนใช่ไหม ทองเลี่ยมยกซุ้มหนาๆแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เลี่ยมกันแล้วนะเขาใช้หน้าโอแทนเพราะประหยัดทองได้ ถ้ายกซุ้มแบบหัวสิง หนาตับๆแบบนี้ โอ้ยโอ้ย
บันเทิงมากเลยต้องยอมพี่ทวินจริงแม่นมากมามามา โอ้โห ทองหน้าตับ
ไม่ได้ ถ้ายกหัวสิงแบบนี้
ปิดสองหมื่นห้าได้ไหม
เอาไงโหแล้วองค์นี้เมื่อวานเนี้ยก็ว่าสวย
อืม
องค์เนี้ยนอกจากสวยคืออะไรไหมจานแบงค์มีจาน
ฮะ
องค์นี้มีจาน
องค์นี้มีจานครับแกะลายไม่ใช่ปั๊มลายแบบนี้ทองดีครับพี่คมสัน
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า ทองแบบเนี้ย ถ้าทองไม่ดีแกะลายไม่ได้มันเจ็บมือ ต้องทองเปอร์เซ็นต์ดี
ลงสนามครับอาจารย์
โอ้โหองค์นี้ ผมจะบอกให้
แบบนี้จานเดิมๆโอ้โห
โหแล้วต้องเห็นแบบว่าทำไม คนสมัยก่อนจึงเลี่ยม พระ นะปู่สุขที่รับจากวัดนกแขวนเพราะเขามั่นใจไง ทองหนามากนะ โหทองนี่ แล้วองค์นี้หน้าตาดูดิ หนตากระพริบเลย
สวยจริง
สองนาที
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว
นะฮะผมจึงหาพระของหลวงพ่อดังๆดีๆที่ยังไม่แพง มาให้แฟนเพจผมได้เก็บก่อนรู้ก่อน ซึ่งประวัติของพระเหล่านี้ชัดเจน นะในบันทึกในอดีตแทบทุกเล่มแล้วครับ เพียงแต่ว่านะฮะเราไม่มีโอกาสได้เห็น เพราะว่าอย่างในคนพื้นที่อ่ะเขารู้ว่าอันไหนถูกแขวนอันนั้นนะแต่ขายแพง
ใช่
เพื่อเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นแต่แขวนเนี่ยแขวนของที่เป็นหลวงพ่อแน่ๆ
มาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่พี่วิโรจน์มาสองหมื่นบาทที่พี่คุณากรครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สองหมื่นสามพันบาทแล้ว
โอ้โห
แต่งานทองสวยมากๆครับเฉพาะทองนี้ถ้าทำไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
องค์นี้ สองหมื่นเลี่ยมไม่ได้สมัยเนี้ย งานยกหัวสิงเนี่ยไม่ค่อยทำแล้วทำหน้าโอหมด
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
โหนี่ทองคือต้องต้องแบบเนี้ย แบบเนี้ยมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าแบบเนี้ยคือเวลาคุณแขวนไปไหนคุณไม่ต้องกลัวพระขาด เพราะนี่เขาทองทำมาเพื่อใช้ถ้าทองทำมาเพื่อแต่งตัวเนี่ยแค่ให้มีสีเหลืองแต่เวลาแขวนน่ะพระตกหายนะครับทำได้ไงสองกรัมกว่าเงี้ย
มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นแล้วพยอดนิยมตลอดกาลเลี่ยมทองมานิดแล้วครับ
ไม่ได้
ผงคุกรักนาแขวนสุขครับปูสุกอ่า
นี่ฮะผมจึงบอกว่าผมชอบให้ใช้พระผงเพราะพระผงเนี่ยท่านเขียนผงเสกผงเอง อ่าการเขียนผงเสกผงได้เนี่ย ต้องเป็นวิชาขั้นสูงแล้วสามารถที่จะนำเอาทนสิทธิ์ต่างๆมาบดลงไปในพระผงได้ถ้าเป็นพระเหรียญหรือพระหล่อเนี่ยเราบดทนสิทธิ์ต่างๆใส่ไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นดินขุยปูคดข้าวสารข้าวสารหิน ถูกไหม อ่านะบดใส่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยบดใส่ไปรวมกันได้หมดพระผงเวลาแขวนจึงมีอิทธิฤทธิ์ ทันใจ
มาที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยมาที่
โอ้โห
โอ้โหพี่
พระปู่สุขเนี่ย หูตากระพริบแบบเนี้ยคุณเก็บสวยไม่มีคำว่าแพง
มาที่สามหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่พี่ปาริเวศนะครับสามหมื่นสองพันบาท
พระเนี่ยต้องมีแล้วสองหมื่น หูตากระพริบแบบนี้แล้วทองล่ะ โหราคาเนี่ยใครได้องค์นี้ไปนี่คุณสบายใจเลย
มาสามหมื่นสองพันสองร้อยมาสามหมื่นสามพันบาทที่พี่ปาริเวศครับราคาสุดท้ายครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ปาริเวศนะครับ โอ้โห รัวๆสามหมื่นสามพันบาทถ้วนโอ้โหเช็ค วี เอ อาร์ สามหมื่นสามพันบาท
โอ้พี่ทวีทันนะแต่สามสองสอง
ใช่
นี่
มันมากครับวันนี้ เอาอีกเอาอีกอีกองค์ที่ไหนครับอ่าดู
ผมบอกเลยนะ พอเข้าหน้าจอ
อืม
ต้องบอกว่า พิมพ์แบบเมื่อกี้แจกวัดนก
อืม อืม
แต่พิมพ์แบบนี้ปากคลอง ประภามณฑล นี่ ทองต้องเอาไปไต่ตลับทองอ่ะ
มามามาเท่าไหร่ครับราคา
นี่แหละครับเห็นไหมครับสิ่งที่ยืนยันว่า พระหลวงปู่ศุขอ่ะ ท่านที่เอาไปที่วัดนก ก็คือของปากคลอง เนี่ยของปากคลองหยิบมาโป๊ะกับปากคลองเลยเห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกับตะกั่วไหมพิมพ์เดียวกับทองผสมไหม
พิมพ์เดียวกันพี่ ราคาครับ
เนื้อผงครับ
เนื้อผงครับพี่ชายพี่ปาริเวสใส่รัวๆ เอฟ ซี พี่ทวีครับผมเชียร์อยู่ตรงนี้นะครับปะทะเดือดแล้วพี่ทวีพี่ปาริเวศ ปิดสองหมื่นพี่สุทธิพงษ์แย้มซิลิดูสันขวานมันมากไม่ง่วงเลย
อ่ะมางั้นไปต่อกันเลย
มันแน่นอนใครขึ้นแบบนี้ดูง่ายในสายเล่นเป็นแสนโอ้โห
ก็เอาง่ายๆครับถ้าเราจะได้แขวนพระปู่ศุข นะสักองค์หนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วถ้าผมมองไงพิมพ์ที่ถูกก็เล่นถูกพิมพ์ที่แพงก็เล่นแพง แค่นั้นเองแต่ถ้าได้แขวนพิมพ์ปากคอวันนี้ก็สบายใจ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว
นี่และสังเกตไหมเราไม่ค่อยได้เจอพิมพ์เนี่ยปากคลองอ่ะ
อืม เขาเรียกบัวฟันปลารัศมี มาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วเนื้อแบบนี้เป็นผงกุกลักหรือเนื้อผงใบลานครับแท้ดูดีได้เนื้อเกสรครับพี่ชายเนื้อนี้หายากมาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับ
นี่ฮะ เกสร
เวลาเดินแล้ว อยู่ที่สองหมื่นบาทครับมาสองหมื่นห้าพันบาทแล้ว
โอ้โห ต้องบอกว่าเนี่ยปู่ศุขเนี่ยที่พิมพ์ชัดเจนคือบัวฟันปลาประภามณฑลเนี่ยนะพิมพ์วัดปากคลองเนี่ยนะอือหือ
หลักแสนสวยๆ
แบบนี้นี่แขวนแล้วมั่นคง นะวิธีการดูแท้หยิบมาแท้ตาเปล่าเพราะเก่ากว่าเนื้อว่านปู่บุญ
อืม
เห็นไหมฮะเก่ากว่าเนื้อว่านปู่บุญแล้วเนื้อเดียวกับปู่ศุขที่มีคนแบ่งไปแจกวัดนก
ดูง่ายครับมาที่สองหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
องค์นี้เก๊คืนเพิ่มมาอีกห้าหมื่น
มาที่สองหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ อือหือยังเดือด
โอ้โห
อยู่ที่
โหแบบนี้เนาะ แบบนี้นี่ต้องใส่ตลับทองและเจอ ตะกั่วเจอทองผสมเจอเยอะกว่าพิมพ์เนื้อผงด้วย พวกแบบนี้น่าแขวน เนี่ยแล้วพิมพ์นิยมอย่างนี้นะครับ
มาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ
เจอพิมพ์ที่แจกว่านกเยอะแต่พิมพ์ปากคลองเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะองค์นี้อาจจะเป็นองค์แรกที่ผมเจอด้วยเพราะผมก็ไม่เคยจำได้ว่าผมเจอพิมพ์ปากคลองมาก่อนหน้านี้
มาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทมาที่
โอ้ย
สามหมื่น แล้ว
เนี่ย พิมพ์วัดปากคลองแบบนี้แล้วราคานี่คือยังยังห่างไกลกว่าพุทธคุณจริงๆของปู่ศุขมาก
มา สามหมื่นห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทที่พี่ปาริวาสครับ
โอ้รายการนี้จะเป็นความแล้วเป็นพิมพ์ปากคลองด้วยนะครับ
โอ้โห ปิดแล้วนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ปิดที่พี่สิทธิพรนะครับ
พี่สิทธิพร
สามหมื่นสองพัน บาทโอ้โหปาดวินาทีสุดท้าย ยินดีด้วยครับ
แล้วเนี่ยแล้วพิมพ์แบบเนี้ย เป็นพิมพ์ปากคลองที่แบบว่าหยิบมาโป๊ะเข้าใจง่ายอย่างเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าพระวัดนกกับพระพระวัดนกเป็นพระหลวงปู่ศุข ต้องหน้าพระดีๆก็จะมันแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะแล้วพระแบบเนี้ย ต้องใช้ความรู้ไปหามา แล้วถ้าเก็บพระแบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีวันลดคุณค่าและที่สำคัญแขวนแล้วได้สัมผัสพุทธคุณของเกจิดังๆจริงครับ
แขวนแบบนี้ได้พุทธคุณสมใจ
อ๋อองค์นี้เหรอ
พี่เจษฎาพันธ์ต้นทองบอกว่ายินดีด้วยครับ
อันนี้นี่ต้อง
พิมพ์มา
ต้องคุยกันยาวเลยอันนี้
อืม มาเลยมาเลย พอเดิมฮือพอเดิมปู่บุญครับหลวงปู่บุญเนื้อตะเกียงลาน
เนื้อทองผสมเรานี่แหละ
อืม กีบบัวที่แพงที่สุดในจังหวัดนครปฐม
หืม
เขาบอกว่ากีบบัวที่แพงที่สุดในจังหวัดนครปฐม
ชัดเจน
limited อ่า ลงเลยครับลงเลย
โอ้โหนะฮะ ผมต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าเห็นแบบเนี้ยบางคนก็เราเล่นหากันพักเครื่องเราไม่เคยได้แยกพิมพ์กันอย่างจริงๆจังๆอันเนี้ยเป็นพระที่ผมได้มาจากบ้านเฮีย นะครับบ้านเฮียก็บอกเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมีให้เลือกระหว่างอันนี้กับเนื้อดิน
อืม
นะเฮียเลือกอันนี้มา นะเฮียเลือกนี้มานะครับเพราะว่าเป็นกีบบัวหลวงปู่บุญ นี่
limited เลย
นะเฮียเลือกอันนี้มาแต่ ด้วยความที่ว่าพิมพ์เนี้ย เป็นพิมพ์ของพ่อเดิมหนองโพ
อืม
มันก็เลยเกิดคำถามกันว่า ถ้าหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อเดิมเนี่ย ข้างเนี่ย จะมีรัศมี อ่าข้างเนี่ยจะมีรัศมี อ่าแต่องค์เนี้ยไม่มี เนี่ยแต่องค์เนี้ยไม่มี ผมก็เลยเลือกเอามาเก็บไว้ เพราะอะไรเพราะเฮียบอกว่าให้เลือกกับเนื้อดินให้เลือกกับเสียนโล้นสะดุ้งกับสวยๆอ่ะ
อืม
ตอนนั้นอ่ะเฮียเลือกองค์นี้มาเพราะแบ่งกันไปกับเพื่อน
อืม
นะฮะ นี่แล้วพอเวลาเป็นเนื้อแบบนี้คือเอาจริงๆไหม
อืม
แบบนี้เป็นพระหล่อ เมืองนครปฐม
มามามา เป็นที่ไหนก็แพงครับอาจารย์
เนี่ยฮะ ต้องบอกว่าถ้าในบรรดาพระหล่อเนื้อทองผสมของวัดกลางอ่ะ ไม่มีอะไรถูก และเชื่อไหมว่า ด้วยความที่พ่อเดิมอ่ะ ในพระช่วงสงครามโลกท่านก็เทจากบ้านช่างหล่อ
อืม
จึงมีความเป็นไปได้ว่าบ้านช่างหล่อเนี่ยเขาแกะให้พ่อเดิมเนี่ยเพิ่มรัศมี
อืม
เพราะยังไงผมต้องเชื่อเฮียอยู่แล้วเพราะเฮียเก็บพระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะคนเพราะเงินห้วยเขนสวัสดีพี่อนิจจังลูกอ่างนัตตาครับขอเข้ามาชมแก้เหงานะครับสวัสดีเสมอ
มาเลยครับคิดถึงเสมอครับ
หลวงปู่บุญนะเปิดให้สองหมื่นอีอีอ่าพี่สุรศักดิ์กาหาร
ต้องบอกว่ากลีบบัวปู่บุญเนี่ย นะฮะเนื้อเมกะพัดก็หมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเป็นหล่อทองผสมของปู่บุญ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวไม่ว่าจะเป็นป้อมเล็กป้อมใหญ่ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงพระหนึ่งองค์นะถ้าในพิมพ์เนี้ยมีทั้งเมกะพัดมีทั้งผงมีทั้งเนื้อทองผสมเนี่ยคือชัดเจนหนึ่งพิมพ์มีหลายเนื้อนั่นคือชัดเจนว่าที่นี่แน่
เรียบร้อยทุกคนนะพี่อนิจจัง
นะครับ โอ้นี่มาแล้วครับ
สองนาทีมามามา
อ่ะสองนาทีกีบบัวปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้ พอเวลาเป็นโหมดกีบบัวเนี่ย เป็นปู่บุญเนี่ยจะถูกกว่าเป็นพ่อเดิมอีกนะ
อืม
ถ้าเป็นพ่อเดิมนี่แพงแต่เราเอาตามคนที่ เนี่ยฮะเอาตามความจริงเฮียบอกเชื่อไหมเมื่อก่อนเสียล้นสะดุ้งกลับกับองค์เนี้ย เพราะเนื้อดีไหนในตลาดองค์พระปฐมเจดีย์เฮียเจอตลอดซื้อตลอด
อืม
แต่กีบบัวเนี่ยเฮียบอกว่าถ้าเก็บปู่บุญมาเก็บปู่บุญระดับเท่าไหร่นะ ห้าร้อยองค์
อืม
ทุกพิมพ์ทุกอย่าง เฮียบอกว่าเนื้อทองผสมเนี่ยหายากมาก
เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่านี่ นะครับ องค์นี้นี่คือมีเงินเหมือนกันแต่มีพระเหมือนกันไม่ได้
พี่แบงค์อานนท์บอกว่าผมยืนยันว่าปู่บุญครับผมก็มีอยู่องค์หนึ่งครับ
เนื้ออะไรครับพี่แบงค์
เนื้ออะไรครับพี่แบงค์อานนท์มาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับมาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณไปเจอพ่อโบยไปเจอพ่อเดิมจะมีรัศมี แต่ปู่บุญเนี่ยไม่มีรัศมีครับ
เนื้อเดียวกันครับอาจารย์ อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ หายากครับเนื้อนี้ อ่าพี่แบงค์อานนท์บอกว่าพระเก่าของคุณพ่อครับไม่ขายนะครับ อ่า
โอ้โหนี่ฮะถ้ายืนยันแบบนี้สบายใจแล้ว
พอป้องกีบบัวยังเป็นแสนปู่บุญก็ต้องหลายแสน
โหต้องบอกว่าก็เฮียบอกว่าเสียนล้นสะดุ้งกลับซิมเว้าซุ้มแหลมอะ ซื้อได้ทุกวันแต่กีบบัวโลหะนะมีองค์เดียว
หายากเหลือหลายแท้สบาย
อ๋อนี่ถ้าเก๊คืนเพิ่มมาอีกแสนหนึ่งเลยเนื้อแบบนี้ปิดประตูเก๊ครับ
สวัสดีพี่มีนครับ
พี่มีนมาด้วย
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย แบบนี้นะเก็บครับ limited ดี อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ เนื้อทองผสมหายากสุดครับพิมพ์นี้ มันสุดๆเลย
โอ้โหเอาแล้วครับ นี่
มือปืนรอกันท้ายเกมแน่ๆ
เฮียก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นพ่อเดิมนะโอ๊ตด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันนะ นะมะพะทะนะมุทยะแต่ถ้าเป็นปู่บุญนะด้านหลังอาจจะเป็นยันพระพุทธ
อื
เนี่ยด้านบนจะเป็นยันองค์พระ
ม อืม แสดงว่าที่
นี่เฮียบอกเนี่ยถ้าด้านบนจะเป็นยันองค์พระถ้าเป็นพ่อเดิมอาจจะเป็นนะโมพุทธายะนะมะพะทะ
เออที่นู่นมีเป็นเป็นเนี้ย
อ่าเนี่ยหลังยันองค์พระเนี่ยเป็นปู่บุญ
อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
จะบ้า ถ้าราคานี่จะบ้าตายแล้วทองให้ทองหมื่นห้า พระสองหมื่นนี่ยังถูกกว่าโคตรพลาดไม่ได้องค์นี้หายากจริงวันนั้นลูกค้าปิดผมไปสามหมื่นกว่าตัวเปล่าผมจะขอซื้อกลับเลย
มาสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยที่พี่ปาริเวศครับ มาสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยที่พี่ปาริเวศครับ
หุย เจ็บกว่าเก่า โมจะลืมเขียนราคาแบงค์
โอ้โห อยู่ที่พี่ปาริเวศนะครับสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย
นี่เจ็บกว่าเก่าโมจะลืมเขียนราคา
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่สิทธิพรนิโรบอ่ะ นิโรบนนะครับสามหมื่น หกพันสามร้อยโอ้โห อ่ะเช็ค วี อาร์
โอ
ยิน้ดีด้วยครับ
ถ้าปู่บุญด้านหลังจะเป็นยันองค์พระแบบนี้
อืม
ถ้าเป็นพ่อเดิมจะเป็นนะมะพะทานโมพุทธายะ
อย่างเดือดเลย
โหงนี้หายากจริงฮะ
ขอปิดตาพ่อปองด้วยครับ
วันนี้นี่น่าจะ